การพบกันแห่งโชคชะตาผู้เคยถูกลูฟี่ช่วยเหลือเอาไว้ ที่สุดของตำนานคนยักษ์คนยักษ์ที่มีอายุมากที่สุดในเผ่าพันธุ์นี้ปรากฏตัวออกมาแล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเราอยู่กับการอัปเดต final มังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับครับมาช้าแต่มานะผมขออู้ไปเที่ยวเล็กน้อยถึงปานกลางนะ เอาละครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเข้าสู่เรื่องราวในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าจอกแห่งมิตรภาพครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเราอยู่กับบอนนี่แล้วก็ชอปเปอร์ครับสองคนนี้เนี่ยอยู่ในห้องสมุดนกฮูกครับทั้งบอนนี่และชอปเปอร์นั้นอยู่บนหนังสือเล่มยักษ์ใหญ่ครับสองคนนี้ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากนะผมที่โอ้โหหนังสือก็เล่มใหญ่ตัวอักษรก็ใหญ่โตเบลเลอร์บาร่านะทางด้านซาโลได้อธิบายครับว่านกฮูกที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยมีชื่อว่าบีเบลอสครับเจ้านกฮูกตัวนี้เป็นเจ้าของห้องสมุดนั่นเองครับและเจ้านกฮูกตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่นี่กันมานานหลายร้อยปีแล้วครับสิ่งที่ซาโลพอจะบอกได้เกี่ยวกับนกฮูกตัวนี้เลยก็คือนกฮูกตัวนี้เนี่ยจะทำให้หนังสือเล่มใดก็ตามที่เข้ามาในอาณาเขตของนกฮูกนั้นขยายใหญ่ขึ้นมานั่นเองครับเท่ากับว่านกฮูกตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวหน้าบรรลักษ์ของห้องสมุดนกฮูกนี้นั่นเองครับมีคำอธิบายเพิ่มเติมครับว่าข่าวสารเนี่ยมันจะไม่ได้มาถึงที่เอลบาฟหรอกครับเนื่องด้วยประเทศแห่งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโลกครับเออมันจะไม่ได้มีหนังสือพิมพ์มาส่งนะแต่ก็จะมีบางครั้งบางคราวครับที่มีพวกชาวประมงเนี่ยเอาพวกหนังสือกลับมาที่ห้องสมุดเพื่อให้เหล่าคนยักษ์ได้อ่านนั่นเองครับทางด้านลิลิก็อธิบายเสริมครับว่าตัวนกฮูกเนี่ยน่าจะกินผลปีศาจเข้าไปจึงทำให้นกฮูกนั้นมีพลังแบบนี้นั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความสามารถที่เจ๋งแล้วก็ดีมากๆเลยล่ะครับผมกับการที่เอามาใช้ในอาณาจักรคนยักษ์แห่งนี้นะโซโลหันมาคุยกับโรบินครับว่าโรบินเนี่ยคิดถึงสมัยก่อนบ้างหรือเปล่าโรบินก็ตอบว่าใช่ครับและชอปเปอร์ก็คุยกับโรบินต่อครับว่าชอปเปอร์เนี่ยอยากจะอ่านหนังสือการแพทย์ครับที่นี่เนี่ยน่าจะมีหนังสือการแพทย์บ้างใช่ไหมโรบินก็บอกครับว่าเท่าที่ตัวเธอรู้เนี่ยมันก็มีหนังสือเรื่องการแพทย์อยู่บ้างครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นหนังสือเป็นผลงานที่เกี่ยวกับพวกโบราณคดีและประวัติศาสตร์ซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่านะซาโลก็บอกกับชอปเปอร์ครับว่าถ้าเรื่องหนังสือการแพทย์เนี่ยเออมันมีบางเล่มนะที่เป็นของเอลบาฟด้วยก็มีนะชอปเปอร์ก็ดีใจนะผมเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็อดใจรอแทบจะไม่ไหวแล้วครับที่จะได้หาอ่านหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังสือเล่มยักษ์ใหญ่มากๆก็ตามทีนะ <laughs> คือ หนังสือเล่มใหญ่แบบแล้วคนแม่งตัวนิดเดียวอ่ะเออมันก็จะอ่านลำบากนิดนึงนะตอนนี้ครับภาพตัดไปที่ด้านลูฟี่ครับเป็นลูฟี่อุซปแล้วก็เด็กของเผ่าคนยักษ์ครับเล่นชิงช้ากันได้เลยครับแล้วก็เป็นการเล่นชิงช้าที่แบบว่าโคตรโหดโหดแบบเลเวลร้อยนะครับคือมันโยกชิงช้าได้สูงมากไอ้ลูฟี่เนี่ยสนุกสนานเฮฮานะครับผมหัวเราะลั่นเลยครับแต่เด็กคนยักษ์นี่คือสูงจนเด็กแม่งกลัวเด็กแม่งร้องไห้อะ ส่วนอุซปก็จะมีแบบท่าทีโวยวายเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ทางด้านลูฟี่นี่ก็แบบโยกเต็มที่โยกเต็มกำลังเลยครับ เอาแรงอีก เอาแรงอีก เอาให้แรงกว่านี้อีกนะ ชิงช้าคนยักษ์นี่มันสุดยอดมากๆเลย แต่แล้วครับ นามิก็มาทำการเขกหัวทั้งลูฟี่และอุซปซะจนหัวปูดโนกันไปทั้งคู่ครับ ลูฟี่และอุซปก็จอยๆครับ ลูฟี่นี่ก็มีการขอโทษนามิไปครับ ทางด้านนามินี่ก็ด่าไฟแลบนะผม ด่าลูฟี่แล้วก็ด่าอุซปนะ นามิบอกว่านี่ไม่เห็นหรือไงนะว่ากำลังทำให้พวกเด็กๆนี่กลัวอยู่นะ แต่อุซปก็พยายามจะแก้ตัวนะครับว่าเขาเนี่ยพยายามจะหยุดลูฟี่แล้วนะแต่หยุดไม่ไหวนะผมไอ้เจ้าลูฟี่มันดีดเกินไปนะ พวกเราเด็กๆคนยักษ์สองคนครับร้องไห้โฮครับแล้วก็ไปซุกที่หน้าอกของเกิดครับพยายามที่จะอ้อนเกิดอะไรประมาณนั้นครับและเจ้าเด็กพวกนี้ก็บอกว่าโอ๊ยมันน่ากลัวมากๆเลยเกิดเกิดก็พยายามที่จะโอแล้วก็ปลอบใจเด็กๆเหล่านี้ครับลูฟี่ก็มีการบ่นโวยวายไอ้เจ้าเด็กพวกนี้นะครับว่าเฮ้ยเป็นนักรบไม่ใช่เหรออย่ามาร้องไห้สิทำเรื่องน่าอายแบบนี้ได้ยังไงฮะซันจิก็พยายามมาบอกลูฟี่นะครับว่าเดี๋ยวก่อนลูฟี่ถอยมาก่อนเด็กพวกนี้เนี่ยถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีนะได้รับความรักความเมตตามากันสักขนาดนี้เนี่ยเออจะจิตใจอ่อนไหวก็ไม่แปลกหรอกนะซันจิเหลือบหันไปมองเด็กคนยักษ์ครับแล้วเด็กคนยักษ์มันก็หันมามองซันจิครับผมแล้วก็แบบว่าทำท่าทีเจ้าเล่ห์นะที่แบบว่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะฉวยโอกาสไปซุกหน้าอกเกิดจังได้นะผม <laughs> อารมณ์เหมือนโมโมะเลยนะผม ทำให้ซันจิก็รู้ตัวว่าไอเด็กพวกนี้เนี่ยมันเป็นเด็กเวรนี่ว่าเออภาพคุ้นๆเดจาวูนั่นเหมือนเคยเห็นมาก่อนนะตอนนี้ลูฟี่ก็มีท่าทีเศร้าๆครับแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยครับเมื่อมาถึงเอลบาฟนี้แล้วนะอุโซก็บอกว่าเออมันก็ใช่อยู่เหมือนกันนะแต่อุโซก็บอกว่าการที่เอลบาฟแห่งนี้มันสงบสุขมันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรหรอกนะในขณะที่ลูฟี่และอุซปพูดพูดกันอยู่นะครับอยู่ดีๆก็มีดาบไม้อันยักษ์ใหญ่ครับโจมตีมายังพื้นที่ที่สองคนนี้ยืนอยู่ครับเสียงโจมตีมาพร้อมกับเสียงตะโกนว่าเฮ้ยนั่นไงหมวกฟางลูฟี่และอุซปนั้นสามารถหลบได้ครับและแล้วเราก็ได้เห็นครับว่าคนที่พยายามจะโจมตีเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นเด็กเผ่าคนยักษ์ที่มีชื่อว่าโคลอนนั่นเองครับโคลอนก็พยายามจะโจมตีอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็บอกว่านี่การการป้องกันเนี่ยเปิดกว้างอยู่นะโคลอนโจมตีฟาดเต็มแรงไปอีกครั้งหนึ่งครับแต่การโจมตีของโคลอนนั้นครับก็โดนลูฟี่ปัดป้องเอาไว้ได้อย่างง่ายดายครับทำเอาดาบไม้ของโคลอนนี่คือหักเลยจ้า ลูฟี่กระโดดขึ้นไปด้านบนครับแล้วก็ใช้เกียร์สามหมัดปืนช้างยางยืดเล็งโจมตีใส่ไปที่โคลอนครับแต่โคลอนเองก็สามารถที่จะหลบการโจมตีของลูฟี่ได้เหมือนกันครับอุซปพยายามจะห้ามลูฟี่นะครับว่าเอ้ยอย่าไปทำอะไรรุนแรงสิวะเจ้าบ้า แต่ลูฟี่ก็บอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้ตีเจ้าเด็กนี่เลยนะเออไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีให้โดนซะหน่อยนะแต่อุโซก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ประเด็นซะหน่อยไปทำแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มีปัญหาหรอกตอนนี้ครับลูฟี่มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมานิดนึงนะครับผมลูฟี่ก็บอกว่าเฮ้ยเขาเองก็ดีใจนะที่รู้ว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแต่คนขี้ขลาดขี้แยกันทุกคนนะเออมันยังพอมีเด็กที่แบบมีความใจกล้าบ้าบินอยู่บ้างอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีเด็กคนยักษ์อื่นๆเนี่ยในพื้นที่บริเวณนั้นครับพยายามที่จะว่าลูฟี่นะครับว่าลูฟี่ใจร้ายลูฟี่ใช้ความรุนแรงนะคือตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีเด็กเผ่าคนยักษ์แบบเยอะเยอะมากแบบหลายคนเป็นสิบสิบคนเลยนะคือเนื่องด้วยพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยอ่ะมันเป็นพื้นที่ของโรงเรียนคนยักษ์นะครับมันก็เลยทำให้แบบมีเด็กเยอะแยะมากมายด้วยนั่นเองนะโคลอนได้พบเจอลูฟี่ครับโคลอนก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจตาเป็นประกายเลยครับแล้วก็บอกว่าโอ้โหเจ๋งมากเลยนะลูฟี่เนี่ยสมกับเป็นจักรพรรดิเลยนะเนี่ยลูฟี่ก็ยังงงๆนะครับว่าโคลอนมึงเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เมื่อกี้มึงจะโจมตีกูคราวนี้มึงมาชมกูต้องการอะไรก้อนนะแล้วเด็กๆในโรงเรียนคนอื่นเนี่ยตอนนี้ครับก็หันมาบ่นโคลอนต่อนะครับว่าโคลอนเธอเองเนี่ยก็แย่พอๆกับลูฟี่เลยนะชอบทำผิดอยู่เป็นประจำเลยแล้วทำไมถึงต้องออกจากโรงเรียนโดยพลการด้วยล่ะโคลอนก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยเบื่อนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยชอบพวกคนอ่อนแอแบบเด็กๆพวกนี้สักเท่าไหร่นะทำเอาเด็กบางคนนี่ถึงกับน้ำตาซึมมานิดนึงเลย โคลอนแบบว่าพูดจาแบบใจร้ายอะไรประมาณนั้นนะและแล้วลิปลี่ครับคนยักษ์ที่เป็นคุณครูก็มาคุยกับโคลอนครับแล้วเธอก็มีการตักเตือนโคลอนไปนะครับว่านี่โคลอนอย่าก่อปัญหาสิแต่ว่าการโจมตีเมื่อครู่นี้ของเธอเนี่ยถือว่าใช้ได้นะแข็งแกร่งแข็งแรงกันพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะเจ๊ เจ๊จะดุหรือเจ๊จะชมเนี่ยเอาสักอย่างดิโคลอนก็เรียกลิปลี่ว่าแม่ครับแล้วก็บอกว่าโมโตซังเนี่ยได้ทำของโปรดของทุกๆคนมาให้ด้วยครับซึ่งก็กลายเป็นว่าทั้งลิปลี่และโคลอนครับสองคนนี้เป็นแม่ลูกกันนั่นเองครับทำเอาซันจินี่ถึงกับตกใจเลยครับว่าอะไรนะลิปลี่เป็นแม่คนอย่างนั้นเหรอและลิปลี่เนี่ยก็ยังสอนลูกตัวเองถึงวิถีเก่าๆด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยและทำไมลิปลี่เนี่ยถึงไม่บอกให้ลูกขอโทษเรื่องการที่ลูกเนี่ยมาแอบโจมตีมาลอบโจมตีคนอื่นเล่า โคลอนหันมาคุยกับซันจิครับโคลอนบอกครับว่านี่รู้หรือเปล่าพ่อฉันเองเนี่ยก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะเขาเนี่ยเคยเป็นโจรสลัดด้วยล่ะเขาเนี่ยไม่เคยกลัวใครเลยแม้แต่กระทั่งนักรบแห่งเอลบาฟส่วนทางด้านลิบลี่ครับพอเธอได้รับของจากโคลอนไปนะครับเออเธอก็เรียกว่าดีใจนะผมที่มีคนทำอาหารโปรดมาให้เธอนะแล้วเธอก็พูดกับซันจิครับว่าสามีของเธอเนี่ยอายุน้อยกว่าเธอมากเลยครับและการที่เราสองคนไม่ได้แต่งงานกันอย่างเป็นทางการเนี่ยนั่นก็เป็นว่าช่องว่างของอายุนั่นเองครับสามีของลิบลี่เนี่ยมักจะบอกเสมอครับว่ามันคงจะมีความแปลกเหมือนกันนะครับที่คนและเผ่าคนยักษ์เนี่ยมาแต่งงานกันนะเพราะว่าในสักวันหนึ่งครับเผ่ามนุษย์นั้นก็จะแก่ตัวลงและแก่ตัวเร็วกว่าเผ่าคนยักษ์นั่นเอง ตอนนี้ภาพตัดมาที่ห้องสมุดนกฮูกครับทั้งลูฟี่และอุซปเข้าไปที่ห้องสมุดนกฮูกแล้วล่ะครับลูฟี่ก็โอ้โหเรียกว่าเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของห้องสมุดนกฮูกนะครับลูฟี่ก็รู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลยนะหนังสือเหล่านี้เนี่ยโหใหญ่โตเบ้อเร่อเบ้อร่ามหาศาลมากครับโรบินก็มีการคุยกับลูฟี่ครับว่าลูฟี่ฉันเนี่ยอยากจะขอคุยกับเซาโลอีกสักหน่อยนะเดี๋ยวฉันค่อยพบเจอเธออีกทีก็ได้นะเธอเนี่ยไปที่งานเลี้ยงก่อนได้เลยเซาโลก็บอกว่าเดลิชีเดลิชีเดลิชีคนพวกนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ปาร์ตี้ได้กินเหล้ากันแล้วแล้วก็จะกินกันไปยาวสามวันสามคืนเลยดังนั้นเนี่ยพวกเรามีเวลากันเหลือเฟือเลยล่ะทางด้านชอปเปอร์ก็บอกกับลูฟี่เช่นกันนะครับว่าเขาเนี่ยยังอยากที่จะอยู่ห้องสมุดต่อไปครับลูฟี่ก็บอกว่าโอเคเข้าใจแล้วนะตามนั้นนะส่วนทางด้านลิลิธครับลิลิธอยู่กับบอนนี่ครับลิลิธก็บอกว่าอ่ะไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องของตัวลิลิธก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวลิลิธเนี่ยจะตามไปนะและเดี๋ยวเธอก็จะไปจัดแจงหาที่อยู่อาศัยเองครับทางด้านบอนนี่เองก็บอกว่าตัวเธอเองก็เหมือนกันครับเหมือนกับว่าบอนนี่เองเนี่ยก็จะขออยู่กับเนี่ยพวกลิลิธพวกโรบินต่อไปนั่นเองครับทางด้านแฟรงกี้ครับพูดขึ้นมาบ้างครับแฟรงกี้บอกครับว่าเขาเนี่ยก็มีธุระที่นี่เหมือนกันนะเหมือนกับว่าอาณาจักรทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่บนต้นไม้แห่งสมบัติต้นไม้อดัมใช่ไหมล่ะนั่นน่ะเป็นต้นไม้ชนิดเดียวที่ใช้ทำเรือเทาสั้นซันนี่ด้วยนะซาโลก็บอกว่าใช่แล้วล่ะต้นไม้อดัมนี้เนี่ยมีไม่กี่ต้นบนโลกหรอกนะแต่ว่าต้นที่อยู่ที่เอลบาฟแห่งนี้เนี่ยเป็นต้นที่เก่าแก่ที่สุดเลยแฟรงกี้บอกครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นไม้สมบัตินี้สักหน่อยนะลูฟี่ก็โอเคตามนั้นนะผมต่างคนต่างมีสิ่งที่อยากจะทำนะครับลูฟี่ก็ให้อิสระเพื่อนในการทำสิ่งต่างๆนะลูฟี่บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปงานเลี้ยงก่อนละกันนะตอนนี้เขาเองก็หิวแล้วครับผมเขาขอไปกินอาหารก่อนแล้วกันนะความหิวของเขาเนี่ยมันมาถึงขีดจำกัดแล้วนะผม สงสัยอดกลั้นความหิวกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะลูฟี่นะและแล้วทางด้านเกิดก็พูดขึ้นมาบ้างครับเกิดบอกว่ามีอะไรบางอย่างที่อยากจะให้พวกกลุ่มหมวกฟางครับและแล้วครับผมเราก็ได้เห็นว่าเกิดนะครับเอาชุดนักรบเอลบาฟมาให้พวกกลุ่มหมวกฟางใส่ครับเท่ากับว่ากลุ่มหมวกฟางคนอื่นๆครับที่ตอนแรกเนี่ยใส่ชุดตามธรรมดาของพวกเขาครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีชุดนักรบตามสไตล์คนยักษ์เนี่ยใส่กันหมดครบทุกคนแล้วครับทั้งบลูคแฟรงกี้โรบินรวมถึงจินเบด้วยนั่นเองครับก็เรียกว่าดีไซน์เท่นะครับผมบอกเลยครับว่า figure ออกมาแนวนี้ทรงนี้ก็น่าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเหมือนกันนะ เฟี้ยวจัดเหมือนกันนะทางด้านบลูก็บอกว่าโอ้โยโฮโยโฮเยี่ยมมากเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมดูเหมือนนักรบมากขึ้นกว่าเดิมมากเลยใช่ไหมเนี่ยแฟรงกี้ก็บอกว่าใช่แล้วล่ะบลูฉันเนี่ยรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมาเลยล่ะแล้วแฟรงกี้ก็งงๆนะครับว่าแล้วทำไมไอ้เสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยมันถึงเป็นไซส์มนุษย์ได้ล่ะเออเกิดก็ให้เหตุผลนะครับว่าตัวเธอเนี่ยชอบทำเสื้อผ้าไซส์มนุษย์ไว้ด้วยความสนุกของตัวเธอเองนะครับแต่เธอเองก็มีเหตุผลแค่นั้นนะเธอสาบานได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะลูก เกิดทำไมดูพูดมีพิรุธยังไงไม่รู้นะเจ้าเกิดนะโรบินก็บอกว่าชุดพวกนี้เนี่ยสุดยอดมากเลยนะขอบคุณมากเลยนะเกิดทางด้านจินเบเองก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะผมที่สามารถที่จะสวมใส่ชุดพวกนี้ได้อย่างพอดีแล้วก็เป็นชุดที่สวมใส่ได้อย่างสบายซะด้วยนะเกิดเองก็ดีใจนะครับที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยชอบชุดของเธอครับและเกิดก็มีการคิดในใจนะครับว่าคนพวกนี้แบบน่ารักมากเลยนะผมเหมือนกับว่าเกิดชอบเผ่ามนุษย์ตัวเล็กๆจิ๋วๆนะอะไรประมาณนั้นนะ เห็นมนุษย์ตัวจิ๋วๆน่ารักน่ารักนะและแล้วครับลูฟี่ก็บอกว่าเอาล่ะพวกเราเนี่ยจะไปเจอกันที่หมู่บ้านนะแล้วพบกันใหม่นะอ่ะตอนนี้ก็มีการแยกกลุ่มอะไรกันไปครับตอนนี้ลูฟี่ครับก็นั่งเรือแล้วก็กำลังจะไปที่หมู่บ้านเอลบาฟครับตอนนี้ครับภาพตัดมาที่ปราสาทครับเป็นปราสาทที่มีผู้บุกรุกสองคนเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองครับผู้บุกรุกสองคนนั้นได้เจอกับคนยักษ์ที่เฝ้ายามกันอยู่สองคนครับคนยักษ์ที่เฝ้ายามก็บอกว่าเฮ้ยพวกนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยพวกเราเป็นยามเฝ้าที่นี่อยู่นะพวกเราเนี่ยไม่อนุญาตให้พวกนายเนี่ยเดินเล่นแถวนี้ได้อิสระหรอกพวกนายเนี่ยเป็นคนของกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่าคิดจะทำอะไรกับประเทศนี้อย่างนั้นเหรอแล้วผู้หญิงที่มีผ้าพันแผลก็ตอบขึ้นมาครับว่าตัวเธอเนี่ยกำลังตามหาคนที่ชื่อโลกิอยู่ครับทำเอาคนยักษ์เฝ้ายามนี่หัวเราะขึ้นมาเลยครับว่าเฮ้ยอะไรนะตามหาโลกิอย่างนั้นเหรอแล้วทำไมถึงอยากจะเจออาชญากรแบบนั้นเล่าประเทศของเราเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากเพราะเจ้านั่นเลยนะไอ้เจ้าโลกีเนี่ยมันเป็นปีศาจที่สังหารฆ่ากษัตริย์ฮาราวที่เป็นที่เคารพรักของเราและด้วยการที่เจ้าโลกีมันทำแบบนั้นเพราะเหตุนี้นั่นแหละปราสาทนี้ถึงได้ว่างเปล่ายังไงล่ะผู้หญิงสวมผ้าพันแผลก็ยังคงตั้งคำถามต่อไปครับว่าแล้วคนยักษ์เนี่ยพอจะบอกเธอได้หรือเปล่าครับว่าโลกิอยู่ที่ไหนครับคนยักษ์ก็บอกครับว่ายังไงแล้วก็บอกไม่ได้หรอกครับเพราะถ้าบอกไปเนี่ยเออมันก็จะเปิดโอกาสให้โลกิเนี่ยขอให้คนพวกนี้ช่วยให้โลกิหนีออกไปได้นะสิผู้หญิงที่มีผ้าพันแผลเนี่ยครับก็บอกว่าอ้าวตกลงแล้วพวกนายเนี่ยจะไม่บอกฉันอย่างนั้นเหรอมาพูดมาคุยกันแบบนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะเสียเวลามากเกินไปแล้วล่ะนะและนะครับผู้หญิงที่มีผ้าพันแผลเนี่ยก็เรียกว่าโจมตีด้วยพลังอะไรบางอย่างครับเหมือนกับเป็นการยิงอะไรบางอย่างออกมาครับทำให้คนยักษ์ที่เฝ้ายามคนหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆเขาทรุดตัวลงกับพื้นแล้วก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดครับทำเอาคนยักษ์อีกคนหนึ่งก็รู้สึกตกใจเหมือนกันครับที่อยู่ดีเพื่อนเนี่ยก็มีท่าทีทุกข์ทรมานขึ้นมาอย่างกระทันหันกันซะอย่างนั้นนะและแล้วคนยักษ์ที่โดนเล่นงานไปนะครับก็ล้มลงไปแล้วก็แน่นิ่งไปในท้ายที่สุดครับผู้หญิงสวมผ้าพันแผลก็ยังตั้งคำถามกับคนยักษ์อีกคนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ครับว่านี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีความหยาบคายมีความเย่อหยิ่งเกินไปนะฉันจะบอกอะไรให้นะฉันไม่ถามพวกนายซะหน่อยนะฉันขอสั่งให้บอกมาได้แล้วว่าโลกิเนี่ยอยู่ที่ไหน ภาพตัดมาอีกที่หนึ่งครับผมในจุดที่บริเวณใกล้เคียงกันครับนั่นก็คือที่งานเลี้ยงฉลองนั่นเองครับตอนนี้ครับพวกลูฟี่ก็มาเลี้ยงฉลองกับพวกคนยักษ์แล้วล่ะครับเสียงเฮฮาดีใจครื้นเครงกันอย่างเต็มที่ครับลูฟี่และอุซปบอกว่าพวกเราเนี่ยมาไกลจากอีสต์บลูเลยนะและในที่สุดเราก็ได้ทำสำเร็จแล้วเราเนี่ยใฝ่ฝันกันมาตลอดเลยว่าเราเนี่ยจะมายังดินแดนของพวกคนยักษ์ให้ได้บ้านเกิดของเรานักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกลูฟี่และอุซปนี่กอดคอเฮฮากันใหญ่ครับ <laughs> ไอ้สองคนนี้นี่ดีดมากนะผมนะดอลลี่และโบรกี้ก็พูดขึ้นมาครับว่าเราเองเนี่ยก็รอคอยพวกนายมานานแล้วนะพวกนายเนี่ยได้ทำการปกป้องศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของพวกเราเอาไว้ทางด้านโออิโมและกาชี่ครับก็บอกว่าเขาเนี่ยได้รับการปลดปล่อยจากลูฟี่หลังจากที่พวกเขาถูกพวกรัฐบาลโลกหลอกใช้ส่วนทางด้านฮารุดินก็บอกว่าลูฟี่เองเนี่ยก็เคยช่วยเขาไว้เหมือนกันครับจากการที่ถูกลบตัวตนให้หายไปอะนะพวกกลุ่มฟางก็ถูกกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่เอลบาฟแห่งนี้แล้วนั่นเองครับในเวลานี้นะตอนนี้ครับทางด้านอุซปนี่คือยืดเลยครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยพวกเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยมองข้ามพวกเราเลยนะพวกคนยักษ์ก็ยังคงพูดต่อไปครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยคือสุดยอดโจรสลัดหมวกฟางลูฟี่หนึ่งในสี่จักรพรรดิเขาและลูกเรือสามารถปราบเหล่าสัตว์ประหลาดไคโดและบิ๊กมัมที่วาโนะได้เราขอยกแก้วนี้ขอยกจอกนี้เพื่อเป็นคำขอบคุณสำหรับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางชัยโย แล้วก็มีการแบบยกแก้วขึ้นมาแล้วก็อาจชนแก้วอะไรกันไปนะครับผมเป็นงานเลี้ยงฉลองที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะซึ่งในจังหวะนี้เองครับมีคนยักษ์อีกคนหนึ่งครับกำลังเดินทางมายังที่หมู่บ้านคนยักษ์ครับโดยเขาก็บอกว่าโอ้ยคนพวกนั้นเนี่ยสนุกกันจริงๆเลยนะดูเหมือนว่าพวกหมวกฟางเนี่ยจะมาถึงที่นี่แล้วกันใช่ไหมล่ะตอนนี้ครับลูฟี่กำลังกินเนื้ออย่างอร่อยอร่อยครับแล้วก็มีทางด้านสแตนเซนครับเพื่อนของฮัตลูดินมาพูดคุยกับลูฟี่ด้วยครับลูฟี่ก็ตกใจนะครับว่าฮะอะไรนะนายเนี่ยเป็นคนยักษ์ที่ถูกจับอยู่ในชาบอนดี้อย่างนั้นเหรอสแตนเซนก็บอกว่าใช่แล้วครับและพอในเวลาต่อมานะฮัตลูดินบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่ใต้อานัตของลูฟี่นะฉันก็รู้สึกได้เลยแหละว่านั่นนะเป็นโชคชะตาของพวกเราที่นำพาให้พวกเรามารู้จักกันตอนนี้ก็มีการอธิบายเสริมสั้นๆนะครับผมให้เราได้เข้าใจว่าสแตนเซนนี้คือใครครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่แฟนวันพีซน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะผมคือสแตนเซนเนี่ยงีบหลับอยู่แล้วก็ถูกแก๊งลักพาตัวเนี่ยจับตัวไปขายให้กับร้านประมูลทาสนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ลูฟี่เนี่ยครับทำร้ายพวกเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็เกิดเหตุวุ่นวายในร้านค้าประมูลทาสครับทำให้สแตนเซนเนี่ยครับก็ได้กลายเป็นอิสระในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยนั่นเองนะลูฟี่ก็บอกว่าเออฉันเองก็โอเคนะและฉันเองก็ดีใจนะที่พวกเราได้ช่วยนายนะและแล้วครับคนยักษ์อีกคนนึงก็มาถึงที่งานเลี้ยงฉลองแล้วล่ะครับเขาก็ทักทายกับว่าทุกคนเนี่ยกำลังสนุกกันอยู่เลยนี่นาพวกเผ่าคนยักษ์ในบริเวณนั้นครับก็ทักทายคนยักษ์คนใหม่นี้ครับว่าท่านผู้อาวุโสมาแล้วท่านผู้อาวุโสมาแล้วและแล้วครับเราก็ได้เห็นครับว่าเขาคนนั้นคือใครครับเขาคนนั้นคือเคราภูเขานั่นเองครับคนยักษ์ที่มีอายุมากที่สุดในโลกครับปัจจุบันนี้ก็อายุปาเข้าไปสี่ร้อยแปดปีแล้วจ้า อย่างแก่นะผมนะ ทางด้านลูฟี่เนี่ยพอเห็นเคราภูเขาก็เรียกว่าตกใจนะผมคือเขาเนี่ยเหมือนกับพวกเขามากครับเท่านั้นยังไม่พอครับผมเคราภูเขาเนี่ยสวมหมวกอยู่ครับแล้วที่หมวกเนี่ยมันมีดาบอันนึงเนี่ยปักแทงเข้าไปในกระบาลนะผมทำให้ลูฟี่เนี่ยตกใจนะครับว่าอะไรวะ มันมีดาบแทงหัวปู่อยู่นะปู่ปู่ก็บอกว่าอ๋อไอเรื่องนี้เหรอไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องสนใจมันหรอกนะไอหมวกอันนี้เนี่ยมันช่วยชีวิตฉันเอาไว้แหละแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับตาลูฟี่เนี่ยแม่งแทบจะหลุดออกจากเบ้า <laughs> คนว่าอะไรแม่งมีดาบปักอยู่กลางหัวแล้วมันรอดได้วะเนี่ยนะถามจริง <laughs> มันอย่างนี้ก็ได้แหละนะอ่ะโอเคครับผมนะสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับแล้วก็อย่าลืมซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายกันด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ